ดวงดาวลี้ลับเป็นดาวสงบสุขที่มีอยู่7ดินแดนด้วยกัน แต่สุริยาตะวันฉายแห่งดินแดนดวงอาทิตย์ที่อยู่ตรงใจกลางเกิดเหตุอาเพศ แย่แล้วแย่แล้วแบบนี้ต้องถึงการวิบัติแน่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง พวกเราต้องกอบกู้ไว้ได้ แต่เราจะทำได้จริงเหรอ Right Beyond อาณาจักรแห่งความบันเทิงที่เหนือกว่า ภูมิใจเสนอ เจ้าหญิงแฝดแห่งแดนมหัศจรรย์
知識経験ないけれどキャラとハートがおまかかばらとにかく一歩そろりと二歩目三歩進んでダダッとダッシュついてない日があったとしてもカリリコンペトで気分リセット。 Never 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 ever ever give up みるみるみるステッププリンプリンプリンセス知識経験ないけれどキャラとハートがおまかかばらその気やる気気合十分未熟半熟魅力満点その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛りとことんプリンセスよ。
ตอนดินแดนอัญมณีติดแหง็กอยู่ที่เมืองของเล่น ตื่นได้แล้ว
ฮะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
อูโม่ตื่นสายอีกแล้วจะนอนไปถึงไหนกันเนี่ย
เฮ้ยยายตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับ มีหน้าที่ดูแลเจ้าหญิงการนอนตื่นสายเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เอ้ย ฮะ เฮ้ย นี่มันเพิ่งจะสว่างไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละรีบตื่นได้แล้ว
แล้วจะไปไหนกันเหรอครับ
ลืมไปแล้วเหรอวันนี้เราจะไปเมืองตุ๊กตากันไง เมืองตุ๊กตาสวรรค์แห่งการเล่น ดีจัง ว้าว น่าสนุกจังเลย
อ๋อใช่แล้วล่ะครับ เออแล้วทำไมต้องไปแต่เช้ามืดด้วยล่ะครับ
ก็ฉันอยากไปถึงเร็วๆ จะได้เล่นให้ฉ่ำใจไปเลย
เฮ้ยที่มาปลุกก็เพราะเหตุผลแค่นี้เองนะเหรอ เฮ้ยงั้นราตรีสวัสดิ์นะครับ
เทเลโปรโมชั่น
ไม่เห็นจะต้องไปแต่เช้ามืดเลยนี่นะ
เทเลโปรโมชั่น
ผมจะนอนต่อ พอแล้วพอแล้วอย่าจะกระจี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 พอเถอะพอเถอะ เทเลโปรโมชั่นไปยังเมืองตุ๊กตา
วันนี้แหละนะเราจะต้องห้ามไม่ให้เจ้าหญิงออกไปเที่ยวอีกแล้ว เออเหรอเอออาย นี่เรามาไม่ทันอีกแล้วเหรอเนี่ยอุตส่าห์รีบตื่นแต่ไก่โฮแล้ว เฮ้ย
ว้าว เฮ้ย ชัยโย อ้าว โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ก็รีบร้อนไปดูตามมาตาเรือ
ยินดีต้อนรับสู่เมืองตุ๊กตา ที่นี่เป็นแหล่งทำตุ๊กตาเพื่อทุกคนที่อยู่บนดวงดาวมหัศจรรย์ ภายในเมืองมีตุ๊กตารุ่นใหม่ล่าสุดรอทุกๆท่านอยู่นะครับ
ว้าว
เชิญทางนี้ได้เลยครับ
ว้าวเลิศมาก คิดไม่ผิดที่มา ยอดเลย
แต่ว่าก่อนอื่นนะคุณจะได้ไปรายงานตัวที่วังก่อน
ไปแล้ว
ไปรอด้วยสิครับ
สองคนนั้นนั่นเหรอ
ใช่นั่นแหละ ช่วยไปเล่นเป็นเพื่อน พวกเขาหน่อยนะ
ได้
ยินดีต้อนรับสู่เมืองตุ๊กตา
ไม่ไหวแล้ว เกือบตายมันเป็นบ้าเลยแต่ว่าสนุกดีนะ
ทั้งสองคนได้เวลาไปที่วังแล้ว
รู้แล้วนะ
นี่เมื่อไหร่จะไปที่วังสักที
รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยเย้
ไปที่วังอัญมณีก่อนเร็วเข้า
รู้แล้วรู้แล้ว ยอดไปเลยยอดไป
อีกนานไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งมาขัดจังหวะสิโม่ก็มาเล่นด้วยกันสิ
สุริยาตะวันฉายนับวันยิ่งอ่อนแรงลงยังจะมีเวลามาเล่นสนุกกันอยู่อีกเหรอเนี่ยไม่ไหวเลยอย่าเจอฮะเอ้ยโอ้ย
ปูโม่สุดยอดเลยเอ้ยที่แท้ก็สนุกเหมือนกันละสิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขอเล่นด้วยคนนะคะขอเล่นด้วยคนนะคะขอเล่นด้วยคนนะคะ
งั้นไปที่อื่นต่อไปสิ
อ้าว
เอ้ย
แม่ครับตุ๊กตาตัวนี้แปลกจังเลย
เอ้ยเฮ้ย
นี่ไงลิซ่าตุ๊กตาตัวนี้ชอบไหมล่ะ
อย่านะไม่ใช่ตุ๊กตานะปล่อยนะปล่อยผมปล่อยนะปล่อยผมนี่ปล่อยผมนี่ไม่ใช่ตุ๊กตา
ตุ๊กตาหนีไปแล้ว
ฉันไม่ใช่ตุ๊กตานะไม่ใช่นะ
เอ๊ะตุ๊กตาตัวนั้นตลกดีเนอะ
บอกแล้วไงอะผมไม่ใช่ตุ๊กตา
นั่นสิครับหน้าตาตลกดีจังเลยอะ
ดินแดนอัญมณีเนี่ยเยี่ยมจริงๆมีเมืองสนุกสนุกแบบนี้ด้วย สมกับที่เป็นดินแดนของท่านไบรท์นะ
เอ้ย
เป็นไรไปนะปูโม่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
รู้แล้วปูโม่เล่นมากไปเลยเหนื่อยแล้วสิสนุกจนเพลินแล้วสิไม่ว่า
ใช่ที่ไหนกันเล่ายังไงซะนะตอนนี้ต้องรีบเข้าวังไปรายงานตัวกันก่อนเถอะนะ
เอออยู่ได้
อาจจะได้เจอท่านไบรท์ก็ได้นะ
เอ๊ะจะไปแล้วเหรอ
งั้นตกลงรีบไปกันได้หรือยังเล่า
คือ
รู้แล้วล่ะนะกินไอติมหมดก่อนแล้วเดี๋ยวไป
รีบๆกินสิกินเร็วๆเข้ากินเลยกินให้หมดเลยกินให้หมดเลยเร็วเข้ากินให้หมดเลย
ฮะ
อ๋อ คือ
ขอโทษนะขอโทษนะจ๊ะ
ไม่ได้เปื้อนเสื้อใช่ไหม เขายังชั่วนะ อ้าว นี่เธอเป็นตุ๊กตานี่นา
ค่ะชื่อปูเป็ดค่ะ
ฉันชื่อเรนจ้ะ
ฉันชื่อไฟ
ส่วนผมก็คือ
สัตว์เลี้ยงชื่อปูโม่ คือฉันมีเรื่องจะขอร้องนะ อะไรเหรอ
ว่ามาสิ
คือ
ฮะ
ฉันจะขอ ฉันจะขอเล่นด้วยคนจะได้ไหมคะ
ได้สิงั้นเราไปกันเลย
stop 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 หยุดเลยหยุดเลยเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งบอกว่าจะเข้าวังกันหยกหยกนี่นะ
อ๋อย
กะแล้วว่าพวกคุณต้องไม่ยอมใครเขาอยากเล่นกับตุ๊กตาสกปรกสกปรกอย่างฉัน ไปวังย่อมสำคัญกว่าเยอะ
น่าสงสารน่าสงสารงั้นเอาไว้ไปวังทีหลังก็ได้นะ
ใช่ยงั้นจะไปไหนกันดีล่ะ
ไปหาเพื่อนๆฉันกันไหมล่ะคะ
งั้นเราไปกันเลย
ไปเล่นอะไรกันดี
จริงๆอย่างคนนั้นนะเขาบอกจริงด้วย
คนนั้นเหรอ
เอ๊ะอ๋อคนนั้นเหรอคะคือคนที่ใส่หมวกใส่เสื้อโค้ทตัวยาวๆคนที่ดวงตาสีหม่นๆนะคะ คือได้ยินเขาว่า
ได้ยินเขามาเหรอ
ค่ะเขาว่ากันว่าพวกคุณสองคนเป็นเจ้าหญิงคนแรกที่ไม่มีความเป็นเจ้าหญิงเลย
อย่าพูดต่อจะได้ไหม เอาเป็นว่า
ลืมไปเถอะนะ
เราไปเล่นให้สะใจดีกว่า
ใช่ go go go
ขอดูพลังของพวกเธอ ให้เต็มตาหน่อยเถอะนะ
ที่นี่ที่ไหนน่ะไม่เห็นเหมือนฝั่งโน้นเลย
ที่เนี่ยมันดูเงียบเหงาชะมัดเลย
พวกเราคุณสองคนเนี่ยเขาอยากจะมาเล่นกับพวกเรา
อยากเล่นกับพวกเราเหรอ คนพิลึกอย่างพวกเธอก็มีด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ได้เล่นกับคนมาตั้งนานแล้วเนาะ
งั้นก็ได้เลย ถ้าใครอยากจะเล่นกับพวกเรา
ก็ต้องรับมือพวกเราให้ได้ เย้ เย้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 โอ้ย
ผมว่าเราไปที่วังไม่ดีกว่าเหรอครับ
อย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ ฮะ ฉันชื่อมาริเอะ พวกเธอมาเล่นกับพวกเราเถอะนะ
ว้าวช่างสวยอะไรอย่างนี้หนอ
ฉันชื่อเรนจ้ะ
ฉันชื่อไฟ
ยินดีที่รู้จักจ้ะ
ขอโทษที่ไม่ทันแนะนำตัวนะครับ ตัวเองน่ะเป็นสัตว์เลี้ยงเอ้ยเจ๋ย ผมชื่อปูโม่ครับ
ยินดีที่รู้จักค่ะคุณปูโม่
ยินดีที่รู้จักครับ
งั้นมาเล่นซ่อนแอบกันนะให้ฉันเป็นก่อนก็แล้วกันไปแล้วนะ ทุกคนรีบหนีแล้ว
จะให้ฮีโร่อย่างฉันมาเล่นเป็นเด็กๆ
Beautiful
ฉันน่ะมีที่แอบแล้วล่ะรีบไปกันเถอะไปสิ
แบบนี้ไม่ดีนะครับ แต่ว่าไหนๆแล้วเอาเถอะเอาเถอะ
ไปแอบที่ไหนกันนะ มาแล้ว
มีความสุขสุดๆเลย
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นผู้หญิงก็ต้องรู้จักรักสวยรักงามสิ
เฮ้ยกระเถิบไปหน่อยเด้
อยู่เฉยๆแกอย่าดันฉันสิ
ก็แกนั่นแหละเถิบไปหน่อยเด้
ป้องสตางค์กับโรมัน
ไม่ได้โดนเราจับได้จนได้เลยโอ้ย
ป้องเรนกับปูเป็ดโรโบปูโมมาริเอช โดนป้องจนได้
โถ่เราไม่น่าพลาดเลย
แกคนเดียวเลย
คราวนี้จะไปแอบที่ไหนกันดีล่ะ
มีคุณมาริเอสไปด้วยผมไม่ได้ทุกที่แล้วครับ
Princess ไฟกับ Princess เลนน่ะเหรอ
ครับ มีคนเห็นอยู่ที่เมืองตุ๊กตานะครับ
งั้นเหรอเขามาที่นี่เหรอ Princess ไฟ งั้นไปเตรียมรถให้ที
ครับจะไปไหนครับ
ก็ไปเมืองตุ๊กตาน่ะสิ
นี่แน่
สแคมเบิลคลาส
เย้ เอาไปเลยไปเลยนี่
เอาละนะ
สนุกจัง
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนที่จะหนีฮีโร่อย่างฉันเหรอ
ยังมีแรงเหลืออีกเหรอเนี่ย เหนื่อยชะมัด
แต่พวกเราเนี่ยยังไม่เหนื่อยเลยนะ
แต่ฉันลุกไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เลยงั้นเวลาแบบนี้ก็ต้อง Let's dance
ฮิตุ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 ตุฮิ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 ตุตุ
ไหนว่าหมดแรงแล้วไงอะ
มาเต้นด้วยกันไหม
ฮิตุฮิตุฮิตุตุฮิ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 ตุตุฮิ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  <laughs>
มาแล้ว
ปาโถฉันต้องเป็นอีกแล้วเหรอเนี่ย อ้าวทำไมไม่รีบไปซ่อน
พวกเราคงต้องขอตัวกลับแล้วล่ะ
ยังไง
พูดอะไรอย่างนั้นเพิ่งจะเล่นได้ไม่เท่าไหร่เอง
แต่นี่มันก็เย็นมากแล้วอะพวกเราก็เหนื่อยแล้วด้วย
จะกลับแล้วเหรอ
อ๋อปูโมกลับได้แล้ว
เอ้ยอ้าวมันป่านนี้แล้วเนี่ย ที่จริงเนี่ยไม่อยากจะกลับเลยนะแต่ยังไงก็ต้องขอตัวก่อน แล้วผมจะมาใหม่นะครับโอ้ยผมเจ็บนะครับเจ็บนะผมเองก็ทำใจลำบากเหมือนกันล่ะ ไม่อยากให้ผมกลับขนาดนี้เชียวล่ะครับ
ห้ามกลับนะ
ห้ามกลับนะ
เป็นอะไรกันไปนะ
ก็ตามหาจนทั่วแล้วก็ไม่เจอสงสัยจะเข้าไปในกำแพงฝั่งตะวันออกมั้งครับ
กำแพงฝั่งตะวันออกเหรอ ไม่นึกเลยว่าเมืองตุ๊กตาจะมีที่แบบนี้ด้วยอ่ะ
อย่ากลับเลยนะ อยู่เล่นกับพวกเราเถอะ
อยู่ที่นี่ตลอดไป อย่ากลับเลยนะ อยู่เล่นกับพวกเรา
อย่ากลับเลยนะ
นี่มันอะไรกันนะปูเป็ด
ห้ามกลับนะ สัญญาไว้แล้วนะว่าจะเล่น
แต่ว่าพวกเราน่ะมานี่โดยไม่ได้บอกคนที่บ้านเราก็เลย
อย่าทิ้งพวกเราเลยนะเล่นกับพวกเราเถอะ
ทิ้งเหรอ
อย่าไปตื้อเขาเลยปูเป็ด
เอ๊ะ
สุดท้ายคนพวกนี้ก็เบื่อพวกเราแล้ว พวกเรามาตุ๊กตาสมๆพอเบื่อแล้วเขาก็ทิ้งพอเวลาผ่านไปก็ไม่มีใครต้องการไอ้บ้าเอ้ย ใครล่ะ มันจะมาต้องการพวกเรา
หรือว่าที่นี่ เป็นที่ทิ้งตุ๊กตาที่คนไม่ต้องการแล้วเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปูเป็ด เอ้ย ขอโทษนะ ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้เลยว่าเธอน่ะเคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเธอน่ะคงจะว้าเหว่น่าดู คนที่โดนทิ้งก็ต้องรู้สึกว้าเหว่อยู่แล้ว ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย ฉันต้องขอโทษเธอจริงๆนะ ขอโทษนะคะ
อย่าไปหลงเชื่อเขานะ เห็นใจพวกเราเนี่ยเหรอ ใครจะเห็นใจตุ๊กตาสับปะรังเคพังๆอย่างพวกเรา เขาถึงเอาเรามาทิ้งไว้ที่นี่
Princess ไฟเรน ไม่เป็นไรใช่ไหม Princess ไฟ Princess เรน
ท่านไบรท์ขอบคุณนะ
แล้วเธอสองคนมาอยู่ในนี้ได้ยังไงอะฮะ
ก็คนนั้นเขาบอกฉันมา ถ้าฉันพาไฟกับเรนมาได้พวกเธอจะอยู่กับเราตลอดไป
คนนั้นเหรอ
ชักช้าอยู่ทำไม รีบใช้พลังโปรมิเนนซ์ซะสิ
เอ๊ะ เอคลิปที่แท้อย่างนี้นี่เอง ไหนตั้งใจจะให้เราใช้พลังโปรมิเนนซ์อย่างนั้นเหรอ
รีบใช้โปรมิเนนซ์ ทำให้ตุ๊กตาพวกนี้หลุดพ้นจากความทุกข์ซะสิ
งั้นก็แปลว่าใบปลิวนั่น
เป็นแผนของเอคลิปนั่นแหละ
ทุกคนฟังฉันนะ วันนี้ฉันก็เพิ่งจะรู้เรื่องของพวกเธอ ไม่นึกเลยว่าดินแดนนี้จะมีที่แบบนี้ด้วยแต่ฉันขอสัญญา ฉันจะทำให้พวกเธอได้กลับมาอยู่กับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าไม่มีกำแพงนั่น พวกเราจะอยู่ได้เหรอ
งั้นก็ต้องลงมือแล้วล่ะ
แต่ว่าถ้าใช้ Prominence ตอนเนี้ยเอคลิปก็สมใจอะสิ
อันนั้นมันก็จริง เอ้ยแต่ยังไงก็ต้องทำนั่นน่ะสิเอาเลยใช่แล้วล่ะเอาเลย ไฟไฟไฟ เรนเรนเรน Prominence Raise up ดวงดาวระยิบระยับ ขอให้ความทุกข์ของเหล่าตุ๊กตาจงเลือนหายไป
สงสัยจะไม่สำเร็จอีกแล้ว
หวัดดีครับ ครับ
ปูเป็ดค่ะ ใครๆก็เรียกพวกเราว่าตุ๊กตาผี
แหมใครนะช่างว่าเราได้
แต่จริงๆแล้วพวกเราก็มีอะไรใหม่ๆ
อะไรเหรอครับ
ก็มันสมองของนาย
ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะเอ้ยจะบ้านะ เธอนี่ก็พูดไปเรื่อยเลยนะ
แหม ดีก็
อะไรกันเนี่ย
ผ้าคลุมของนายมันอันตรายนะ
ไม่จะอันตรายตรงไหนเลย
ก็ลองวิ่งไปโน่นเด้
เฮ้ย
เห็นไหมอันตรายจะตาย
แกตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย
ก็ผ้าคลุมของแกมันยาวไปเกะกะจะตายอ่ะ
เฮ้ยของแกก็เหมือนกันนั่นแหละนะเฮ้ย
อ้าวดูโน่นสิ
โอ้
ตลกเหมือนกันเลยล่ะ
เป็นไงผลงานของฉันเองนั่นเนี่ย
ไอออนโรโบเหรอ
นี่ทำเองกับมือเลยเหรอ
ถูกต้องแล้ว
ไม่เห็นจะได้เรื่อง
ว่าพ่อฉันฝีมือไม่ได้เรื่องเหรอ
โอ้เอ้ยที่แท้ก็
นี่แหละ
ไอออนโรโบไม่ได้เจอสนานน่ะจำฉันได้มา
เอ๊ะ หรือว่าคุณก็คือเบอร์เนอร์
ใช่แล้ว นายจำฉันได้จริงๆด้วยอ่ะ
ฮะจะทำอะไรเพื่อนฉันน่ะ
ปูเป็ด
ฮะ
ปูเป็ด เธอคือ ปูเป็ดใช่ไหม
ไม่นึกว่าจะได้มาเจอที่นี่เลยอ่ะ ขอโทษนะ ตอนนั้นฉันจำเป็นต้องทิ้งเธอเพราะว่าต้องย้ายบ้านไป ดีใจจังเลย ที่ได้เจอกันอีกนะ นี่ไงจำได้ไหม เมื่อก่อนฉันจะชอบนั่งแปรงผมให้กับเธอทุกวันเลยนะจำได้ไหม ปูเป๊ะจ๊ะ กลับไปอยู่กับฉันเถอะนะ
มันอะไรกันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ทุกคนก็มีความสุขนะ
กำแพงตะวันออกคงไม่จำเป็นต้องมีแล้วนะ เป็นเพราะ Princess Fire Princess Brain น้ำใจอันดีงามของเธอทำให้เกิดเรื่องดีๆในวันนี้ขึ้นมา
เฮ้ยท่านไบร
เรารีบกลับกันได้แล้วล่ะ
อูโม่เป็นอะไรไปอ่ะ
เฮ้ย
ยิ่งมองให้ลึกซึ้งก็ยิ่งเห็นความงดงามของเธอ สนใจจะออกไปจากที่นี่แล้วไปอยู่กับฉันไหม
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อย่างนายจะเอาอะไรไปสู้เขาได้
นั่นน่ะสิจะสู้เขาได้ยังไง
แค่คิดก็ผิดแล้ว
รู้จักเจียมตัวก็ดีแล้ว
ได้แล้ว
นั่นน่ะเหรอพลังโปรมิเนนซ์ ลึกล้ำยิ่งกว่าที่เราคิดซะอีก
งั้นมาดูสิว่าวันนี้จะได้เป็น princess ขั้นไหน ลูกแก้วแห่งดวงดาว เยี่ยมยอดเลยเป็นสีทองหมดเลยทั้งคู่ได้เลื่อนขั้นเป็นคิราคิระ princess แล้ว
ใช่โย เพราะความดีที่เราทำในวันนี้
กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ลำบากไม่ใช่เล่นเลยแฮะ
เรื่องนั้นเรารู้ดี
แต่ว่าฝ่าบาทเพคะเจ้าหญิงทั้งสองน่ะส่งออกจากวังทุกวันทุกวันแล้วจะเป็นเจ้าหญิงที่เพียบพร้อมไปได้ยังไงล่ะเพคะ
ฉันเข้าใจดีที่เธอเป็นห่วงนะ แต่ว่าเราควรจะดูอยู่ห่างๆปล่อยให้พวกเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองจะดีกว่านะ
ทราบแล้วเพคะ งั้นหม่อมฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วล่ะเพคะ
ขอบใจมากนะจ้าคาเมรอต
ขอทูลลาเพคะ โอ้ย แต่ว่าจะปล่อยเอาไว้แบบนี้มันจะได้เหรอ
เดี๋ยวก็จะมี Princess Party แล้ว
คราวนี้ต้องคว้ารางวัล Best Sweet Princess มาครองให้ได้เลย เย้
เย้
ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方。ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。
日差し浴びて花は咲くよ、素敵な笑顔。そうよ私たちも広がる花笑っていよう。不思議な星双子の姫、おしゃまなおしゃれファンタジー。キラキラ星夢ララ、ゆらゆら星恋ルンルン、仲良しでもライバル。いたずらなら大好き、おまじないをかけましょう、お日様のステージ。ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方、ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。
ตัวอย่างตอนต่อไปครับ
ปาร์ตี้ครั้งหน้าต้องแข่งทำขนมล่ะ
เจ้าหญิงทั้งสอง งานนี้คาเมรอปจัดการให้เองเพคะ
ติดตามชมดวงดาวมหัศจรรย์ Party Princess ทำขนมกันเถอะ Princess Party อย่าลืมติดตามชมนะคะ งั้นขอลากันไปทำไมของวันนี้ไปดูกันเลย อยากจะมีเรื่องอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นบ้างจังแต่ทำไมไม่เห็นมีอะไรให้ตื่นเต้นเลย งั้นต้องใส่รองเท้าผ้าใบสีฟ้ารับรองได้ตื่นเต้น ใจเต้นตึกตักตึกตัก